อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากเพจเฟซบุ๊กของอาจารย์วศิน อินทสระ อัลบั้มของฝากจากท่านอาจารย์ กำลังเป็นสิ่งพึงปรารถนาประการที่ 4 กำลังในที่นี้หมายถึงกำลังกายนั่นเอง ร่างกายที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอาหารเพียงพอเหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย พูดอีกอย่างหนึ่งคือความไม่มีโรค ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นลาภอย่างยิ่งนั่นเอง เราจะรู้จริงเห็นแจ้งว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งอย่างไร ก็ต่อเมื่อโรคกำลังคุกคามเบียดเบียนเราอยู่นั่นเอง คนที่ปวดศีรษะปวดฟันอย่างหนัก จะเห็นว่าการไม่ปวดศีรษะไม่ปวดฟันเป็นลาภอย่างไร ใครเอาเงินมาให้1 ล้านบาทแล้วบอกว่าขอให้โรคปวดศีรษะหรือปวดฟันอยู่อย่างนี้อย่าได้หายไป จะเอาเงิน1 ล้านบาทนั้นไหม คงไม่ยอมเอา ใครเอาเงินก็เอาไปเถิด ขอให้โรคปวดศีรษะปวดฟันหายก็แล้วกัน ด้วยเหตุนี้เวลาเป็นโรคคนจึงยอมเสียเงินจำนวนมากเพื่อให้โรคหาย เป็นการซื้อความไม่มีโรคนั่นเอง และโรคนี้เองเป็นข้าศึกที่ร้ายกาจอย่างหนึ่งของมนุษย์ เมื่อโรคเข้ามากำลังก็ถดถอย ความสุขก็ลดลง เสียดแทงกายให้เจ็บปวด เสียดแทงใจให้กระวนกระวายหม่นหมอง ความไม่มีโรคและกำลังจึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งอย่างหนึ่งแห่งความสุข ปมคือความคิดชนิดหนึ่ง ซึ่งฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ที่ภาษาทางจิตวิทยาเรียกว่า unconscious mind จิตใต้สำนึก เมื่อปมได้ฝังอยู่แม้จะตั้งอยู่ในจิตก็ดี แต่ว่าพฤติกรรมหรือกิริยาอาการมันจะแพร่กระจายออกมา ทางกาย ทางวาจา ทางพฤติกรรม คล้ายๆกับของเหม็น เช่นซากสุนัข มันตั้งอยู่ที่เดียวก็จริง แต่ว่ากลิ่นเหม็นของมันก็จะแผ่กระจายออกมารอบๆบริเวณที่ซากสุนัขตั้งอยู่ เพราะฉะนั้นปมหรือมานะอยู่ในจิตของคนก็จริง แต่ว่ามันจะแผ่กระจายออกมาทางกาย ทางวาจาให้เราพอดูได้ ถ้าเป็นนักวิเคราะห์จิตก็จะมองเห็นว่าพฤติกรรมอย่างนี้ออกมาจากจิตอย่างไร เพราะฉะนั้นปมคือความคิดชนิดหนึ่ง ซึ่งฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็มาจากจิตสำนึก แต่ว่ามันจะลงไปฝังอยู่ในส่วนลึกของจิต ที่ภาษาศาสนาเราเรียกว่าภวังคจิต หรือภวังควิญญาณ เป็นเหตุให้เกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นในจิตมากมาย มีแพร่ออกมายังจิตสำนึกหลายประการ เดี๋ยวจะโยงลงไปถึงธรรมะส่วนลึกๆหน่อยก็ได้ เพราะฉะนั้นทางจิตวิทยาจึงถือว่าปมเป็นเหตุนำมาซึ่งความยุ่งยากแก่ชีวิต และเป็นสิ่งที่แก้ได้ยากด้วย เกิดเป็นปมคล้ายๆด้ายที่ขอดกันเป็นปมแน่น เป็นสิ่งที่แก้ได้ยาก บางคนมีกำลังใจเข้มแข็งก็ตัดมันเลย ไม่ต้องแก้อะไรมาก แต่เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่คนรู้สึกหวงแหน ด้วยอำนาจของมานะคือกิเลส จะตัดก็ไม่กล้าตัด จะคายก็ไม่กล้าคาย เกิดประดักประเดิดขึ้นมา คล้ายๆกับว่าของร้อน แต่ว่ารู้สึกพอใจอร่อย ทีนี้มันร้อน จะคายรู้สึกเสียดาย จะอมไว้ก็ร้อน จะทำอย่างไรดี จึงเป็นเรื่องที่สร้างปมขึ้นในจิตใจ สร้างปัญหาขึ้นในชีวิต อยู่ในลักษณะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คนส่วนมากเวลาเคราะห์ร้ายก็มักไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เสียเงินเสียทองมากมาย เพราะไม่รู้ว่าเคราะห์ร้ายนั้นมันเกิดมาในตัวเราเองก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะทำลายสิ่งที่ทำให้เกิดเคราะห์ในตัวได้ เคราะห์ร้ายก็ไม่มี ไม่มีเคราะห์ใดเสมอด้วยโทสะ ถ้ามีความโกรธก็ขอให้นึกว่าเคราะห์กำลังมา ถ้าอยากจะให้เคราะห์ไปก็ต้องรีบดับโทสะเสีย รีบไล่ความโกรธไปเสีย เป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัว โลภะโทสะโมหะพวกนี้มันนำเคราะห์มาให้ทั้งนั้น เราไม่ค่อยชอบรับ แต่เราก็ชอบทำเหตุ ที่จะให้เกิดเคราะห์ เลยหนีเคราะห์ไม่พ้น พยายามพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธแล้วละเสีย อย่าทำอะไรลงไปเพราะความโกรธ มันจะทำเกินเหตุเสมอ เมื่อเกิดความโกรธขึ้นแล้ว สิ่งที่ทำยากก็เหมือนทำง่าย สิ่งที่ทำไม่ได้ก็ทำได้ เพราะความโกรธมันผลักดันให้ทำ บางคนถึงกับฆ่าพ่อฆ่าแม่ พี่น้อง หรือคนที่เคยรักกันเหลือเกิน ก็ฆ่าได้เพราะความโกรธ มีตัวอย่างให้เห็นอยู่บ่อยๆ ในสังคมของเราและในสังคมโลก ใจของมนุษย์เป็นสิ่งประเสริฐที่สุด มีค่าที่สุดเท่าที่มนุษย์มีอยู่ เพราะเป็นสิ่งที่ชี้โชคชะตาของมนุษย์ บุคคลจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ใจของเขาเป็น นี้มองตามทัศนะแห่งปรัชญาเมธี เราจึงสามารถกล่าวได้ว่าบุคคลจะเป็นเช่นไร ก็เพราะใจเข้าไปเป็นอย่างนั้นก่อน ความจริงข้อนี้เป็นที่ยอมรับแม้ในวิชาจิตวิทยาปัจจุบัน พูดอย่างภาษาชาวบ้านก็คือ ความใฝ่ฝันอยากเป็นนั่นเป็นนี่ เมื่อมีความต้องการและความต้องการนั้นรุนแรงขึ้น ก็เป็นเครื่องกระตุ้นให้มีความพยายาม ความพยายามก่อให้เกิดความสำเร็จ ความเป็นคนดีก็มาจากความตั้งใจที่จะเป็นคนดี ปราศจากความตั้งใจเสียแล้วหาสำเร็จไม่ คนธรรมดาได้กลายเป็นพระอรหันต์เป็นที่เคารพบูชาของคนทั้งหลาย ก็เพราะใจของท่านปราศจากกิเลส คนหน้าตาสวยงามแต่กลับเป็นที่รังเกียจของคนทั้งหลายก็เพราะใจสกปรก แล้วไปทำและพูดสกปรกเข้า โดยนัยยะนี้จะเห็นว่าใจมีความสำคัญเพียงใด คนที่โชคดีที่สุดก็คือคนที่สามารถทำใจให้เป็นสุขได้ทุกวัน และความสงบอันแท้จริงแห่งจิตใจนั้น มาจากการยอมรับสิ่งอันร้ายแรงที่สุด ซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตของเรา โปรดจำไว้ว่าถ้าใจร้ายความร้ายก็ตามมา ถ้าใจดีความดีก็ตามมา กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์